ว้า ถ้ารู้ความจริง นี่เขาบอกกินหอยแรงดี กินหินแรงถอย ผมกินทั้งหอยกินทั้งหินแรงดี ไม่มีถอย นี่ครับเนาะ นี่ครับเนาะ จะมีเขาเรียกบริบทอด มันไม่ได้แก้ของก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเขาเรียกว่าผัดหอยแมงจิ๊บจี้ พะนะ เพิ่นว่าหอยจิ๊บจี้ จิ๊บจี้อย่างเนี้ย นี่ครับ แล้วก็จะเป็นป่นแมงขี้เต่าครับ โอ้ย เบิ่งเนี่ยเป็นตาแซ่บขนาด แล้วก็นี่ครับ ลวกผักขมครับ โอ้ นี่คือหนึ่งผู้รอดชีวิตจากบักหวดข่าได้ครับนี่ <laughs> บักหวดข่ามันฆ่าทุกอย่างนะครับ ไม่ฆ่าอย่างเดียวคือฆ่าของนำนะ <laughs> ผักติ้ว ผักเม็ก ผักชีจีน ผักกระโดน และผักหอมเปรย์ตายหมดเพราะมันครับ บักหวดข่าเนี่ย มันเป็นฆาตกรเลือดเย็นครับเนาะ ไม่ได้ละ ถ้ามันฆ่าของแล้วหลุดมาชวนผม ผมจะไม่ว่าอะไรสักคำนี่ มันฆ่าตายเบิด ผมไปดงหนองบัวครับเนาะ โอ้ย ผักเม็ก ผักติ้วนี่ตายหมดครับเนาะ เฮ้ย มันฆาตกรเลือดเย็นทีเดียวเชียว ถ้ามันฆ่าของแล้วชวนผมกับพี่อ้นลอยศพไป โอ้ย เป็นตาแซงเหี่ยวครับ <laughs> โอเคนะครับเนาะ ใส่มาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเก่าเหมือนเดิม นี่ครับ อาหารตอนเย็นครับนะ ไม่ติดหรูไม่ติดรวย ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่บอก บ้าเชียว